สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 21-25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นางออนอุมากุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดพัทลุง โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการออกหน่วย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพัทลุง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้ออกหน่วยให้บริการประชาชน ในการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงาน และแจกสื่อประชาสัมพันธ์แก่ประชาชน ผู้เข้าร่วมงาน ณ วัดพรุนายขาว อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง นางออนอุมากุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้ 10 ตำรวจเอกสุวิทย์ กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการอบรม เตรียมความพร้อมผู้ทำหน้าที่ประเมินผลคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการ ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อซักซ้อมความเข้าใจ แก่ผู้ทำหน้าที่ประเมินผลคะแนน ให้การพิจารณามีมาตรฐาน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีนางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานเปิดการอบรม ณ ห้องบอลลูน 2 ชั้น 3 โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ นางออนอุมากุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้ นางวราพรสังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ 11/2565 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมกาบบัวชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้รายงานผลการตรวจหาสารเสพติดในลูกจ้างของสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 208 คน ในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ให้บริการประชาชนเรื่องการรับคำร้องคร.7 ลูกจ้างจำนวน 1 ราย กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน